สวัสดีครับ YANAKON CHANNEL ครับทุกท่านครับ ท่านใดที่ใช้แอปเป๋าตังแล้วทำการอัปเดต เวอร์ชันใหม่ในวันนี้นะครับเมื่อกด ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานแล้วมันจะมีหน้าใหม่ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับให้ท่านเลือกว่าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมทุกท่านก็ต้องเจอหน้าต่างนี้เหมือนกันทุกคนนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าจะขึ้นมาแบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรต้องยินยอมไหมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับ โดยข้อแรกจะเป็นเรื่องของ การที่เพื่อแจ้งข้อมูลสิทธิพิเศษนะครับให้ได้รับประโยชน์จากข่าวสารสำคัญนะครับอันนี้ก็ดูฟังดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า จะเป็นการเติมเต็มความต้องการของท่านจากกลุ่มธุรกิจการเงินในเครือของธนาคารรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจและนิติบุคคลอื่นมีดอกจันด้วย ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลของเราจะไปสู่นิติบุคคลอื่นด้วยที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ ข้อ 2 ใช้สำหรับวิเคราะห์ ข้อมูลส่วนบุคคลของธนาคารกลุ่มธุรกิจกลุ่มพันธมิตรและก็นิติบุคคลอื่นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันที่ 3 อันนี้ใช้สำหรับการยืนยันตัวตนในกรณีที่จะต้องเข้าโครงการภาครัฐนะครับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาดูคำชี้แจงกันนะครับจริงๆในนี้ยังไม่ได้เขียนว่าเป็นโครงการภาครัฐนะครับแต่ว่ากระทรวงการคลังมีการชี้แจงว่า ก็คือการที่เราเข้าแอปเป๋าตังแล้วต้องยืนยันตัวตนต่างๆเพื่อเข้าร่วมโครงการภาครัฐนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประชาชนหนังสือเดินทางนะครับหนังสือเอกสารอื่นใดที่ออกจากทางราชการมาดูข้อความที่กระทรวงการคลังแถลงในวันนี้นะครับ ก็คือคำอธิบายมีตรงนี้นะครับสรุปก็คือนะครับ เดี๋ยวให้ดู Facebook Page สถานีข่าวกระทรวงการคลังนะครับได้มีการลงข่าวนี้ แล้วก็ชี้แจงว่านะครับในส่วนของข้อ 1 ข้อ 2 นะครับท่าน สามารถให้ความยินยอมได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าไม่สะดวก จะเลือกไม่ยินยอมก็ได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ข้อ 1 ข้อ 2เนี่ยไม่ยินยอมก็ได้ แต่ข้อ 3 นะครับดูคำอธิบายข้อ 3 นะครับ แต่การให้ความยินยอมในข้อ 3 เพื่อใช้ในการตรวจสอบยืนยันตัวตนในการเข้าร่วมโครงการภาครัฐซึ่งมีอยู่ในแอปเป๋าตังเวอร์ชันเดิมอยู่แล้วส่วนนี้ผู้ใช้งานที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการภาครัฐควรพิจารณาเลือกให้ความยินยอม เนื่องจากต้องมีการตรวจสอบยืนยันตัวตนก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการภาครัฐนะครับเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์นะครับฉะนั้นสำหรับผู้ที่กดไม่ยินยอมนะครับในข้อ 3 นะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการภาครัฐได้เพราะว่าจะไม่สามารถทราบได้ว่าท่านคือบุคคล ผู้มีสิทธิ์ตามแต่ละเกณฑ์ของรัฐจริงหรือไม่นะครับสรุปก็คือ ข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ย ท่านจะกดยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ครับไม่ยินยอมก็ไม่เสียหายอะไรแต่ข้อ 3 ต้องยินยอมนะครับเพราะมันก็คือส่วนหนึ่งของการยืนยันตัวตน ในการเข้าร่วมโครงการภาครัฐนะครับทั้งต่อจากนี้แล้วก็ โครงการหลังๆต่อไปนะครับก็ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงผู้ใช้งานแอปเป๋าตังทุกท่านด้วยนะครับ